วันนี้จะมาทำซอส Bolognese เนื้อนะคะ อันนี้ก็จะมีแครอทหั่นเต๋า กระเทียม หอมใหญ่ แล้วก็เนื้อ 1 กิโล เนื้อบด อันนี้มะเขือเทศสับ อันนี้มะเขือเทศ concentrate มะเขือเทศบด ก็จะมีซุปก้อนเนื้อ 2 ก้อน มีน้ำตาล อันนี้ก็จะมีออริกาโน ก็จะมีผงปาปริก้า เกลือ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีแค่นี้ง่าย มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำเนื้อ 1 กิโลลงไปผัดนะคะ ผัดเนื้อให้สุกอันดับแรก พอเนื้อสุกแล้วเราก็จะใส่แครอท กระเทียม แล้วก็หอมใหญ่ที่เราหั่นเต๋าไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันประมาณ 5 นาทีเพื่อให้ผักสุกนิดนึงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศบดนะคะ Tomato concentrate นี่ค่ะ เนื้อกิโลหนึ่งเราจะใส่ประมาณกระป๋องหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะ เสร็จแล้วคนเลยค่ะ ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ มีออริกาโน เกลือ ผงปาปริก้า แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยป่น โอเค เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบ คนไปเลย หอมแล้วจ้ะ หอมเนื้อ It smell good. เสร็จแล้วใส่มะเขือเทศสับค่ะ ลงไปเลย สองกระป๋องนะคะ ตามด้วยน้ำตาล 3 ช้อน ช้อนชา โอเค เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ ซุปเนื้อนะคะ ลงไปเลย ซุปเนื้อใส่สองแก้ว สองก้อน คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันจ้า แค่นี้แหละจ้า ง่ายๆ อาหารฝรั่งง่ายมาก เครื่องปรุงไม่เยอะเหมือนอาหารไทย โอ้โอ้โอ้ ล้น เสร็จแล้วค่ะ ซอส Bolognese เนื้อนะคะ แล้วเราก็จะตุ๋นต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงก็แล้วแต่ ให้น้ำมันงวด เพราะบ้านนี้ไม่ชอบกินน้ำ เรียบร้อยค่ะ Bolognese นี่จ้า ซอส Bolognese จ้า กินกับสปาเกตตี้ หม้อใหญ่หนึ่งจ้า เนื้อกิโลกว่า ตุ๋นต่อจักชั่วโมงหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงก็จ้า มาดูกัน